นักเรียนชั้นม.6 เป็นผู้ชายนะ ไปเข้าห้องน้ำแล้วบอกเลยว่าไม่ใช่ห้องน้ำที่เปลี่ยวเลย เข้าห้องน้ำในห้างปรากฏเข้าไปไปเจอผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในนั้นนะคะ
อ๋อ ครับ
ก็ต่างคนต่างมองกัน ฉันก็มองเธอ เธอก็มองฉันก็คิดว่าไม่มีอะไร ไปไปมาๆผู้ชายคนนี้ลากน้องเข้าห้องส้วม แล้วพยายามจะทำอนาจารกันในห้องน้ำชายอ่ะ
ฮะ ในห้องน้ำห้างเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เด็กเนี่ยอาศัยจังหวะผู้ก่อเหตุเผลอวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือค่ะ
ได้เลยครับ นะครับ พี่
นี่พี่ตกลงพี่ทำอะไรน้องเขาบ้างเขาบอก
เดี๋ยว
ขอ ID Line พี่หนุ่มเป็นไปได้ไหม
ไม่ ขอ ID ไลน์ละคุณผู้ชมดูนี่ดึงมือเราเข้าไป
อันนี้คือน้องผู้ชายที่เป็นผู้เสียหายแอบถ่าย
ในห้อง พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านห้องส้วมดึงมือเราเข้าไปแล้วก็บอกว่าจะขอ ID ไลน์ขอ ID ไลน์ข้างนอกก็ได้ครับไม่ต้องดึงเข้าไปอย่างนี้
ก็เนี่ยค่ะ
อันนี้น่ากลัว
แล้วไม่ได้แค่จับมือแค่นี้จับอย่างอื่นด้วยน้องผู้เสียหายเลยไม่ยอมและน้องเขาไวมากสติดีนะคะเลยรีบเอามือถือแอบถ่ายเลยได้หลักฐานมาเป็นคลิปนี้คุณผู้ชมน้องม.6 บอกว่าถูกผู้ชายแปลกหน้าคนนี้พยายามลากแขนเข้าห้องน้ำหวังจะทำอนาจารนะคะเสร็จแล้วพอน้องเขาหนีหลุดมาได้มาแจ้งรปภ.กับตำรวจเลยแต่อย่างที่เราได้ยินนะคะผู้ก่อเหตุเขาปฏิเสธนะคะน้องเอนามสมมุติอายุ 18 ปีบอกว่าเหตุเกิดช่วง 2 ทุ่มเมื่อวานนี้
ก็คือผมไปกิน
ขณะไปกินข้าวกับเพื่อนที่ห้างในจังหวัดขอนแก่น
ข้าวช่วง 1 ทุ่มก็คือ
แต่ว่าตัวเองเนี่ยไปเข้าห้องน้ำคนเดียวตอนที่เดินเข้าไปก็เจอผู้ชายคนนี้อยู่ในห้องน้ำแล้วนะคะ
ก็กินเสร็จประมาณ เกือบ 2 ทุ่มเลยครับก็เลยไปเข้าห้องน้ำปกตินั่นแหละครับแต่ว่าผมไปกับเพื่อนนะไปสองคนแต่ว่าผมเข้าห้องน้ำอะไปคนเดียวแล้วตอนนั้นอ่ะ
ต่างคนต่างมองหน้ากันแค่แวบเดียวพี่หนุ่มเคยเป็นไหมคะเวลาเข้าห้องน้ำชายแล้วมีแบบมองหน้ากันไหมคะ
ผมเข้าไปห้องน้ำปุ๊บเนี่ย เห็นว่ามันจะมีเขาคนเดียวอยู่ในห้องน้ำ
มีคนมามองหน้าพี่แต่พี่ก็คือไม่สนใจเขาไงพี่ก็ล้างไม้ล้างมือหรือพี่ก็เดินออก
มันก็เข้าใจกันได้ใช่ไหมก็แบบมองกันไปมองกันมาอย่างเงี้ยน้องผู้เสียหายบอกตัวเองก็ไม่ได้คิดอะไรมองกันแวบที่หนึ่งน้องก็แยกไปทำธุระส่วนตัวพอเขาทำธุระอะไรของเขาเสร็จเนี่ยน้องผู้เสียหายเนี่ยเขาก็ออกมาล้างมือแต่ชายแปลกหน้าคนนี้ก็ยังมองน้องไม่เลิก
อ่า
อืม
เสร็จแล้วพยายามจะถามอะไรบางอย่างแล้วดึงน้องไปหอมแก้มเลย
เอ้ย
อุ้ย
หอมแก้มก่อนแล้วหนึ่งเสร็จแล้ว
อุ้ยขนลุก
อย่างที่บอกไม่ได้จับมือ
จับอ๋อ
จับอย่างอื่น
จำอย่างอื่นวาย
แล้วพอจับอย่างอื่นเสร็จเนี่ยก็ตามคลิปดึงเข้าห้องที่มันเป็นห้องส้วมที่มีประตูปิดอีกชั้นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะน้องบอกเอาจริงๆนะผมมาสู้แรงไม่ไหวนะก็เลยไม่รู้จะทำยังไงนะหยิบมือถือขึ้นมาแอบถ่ายไว้ก่อนแล้วอาศัยจังหวะคนร้ายเผลอนี่แหละสะบัดแขนแล้ววิ่งหนีออกมาขอความช่วยเหลือจนที่สุดตำรวจมาจับตัวนะคะน้องบอกว่ากลัวถ้าเกิดปล่อยผู้ก่อเหตุไปเดี๋ยวไปทำกับคนอื่นซ้ำอีกแบบนี้ถือเป็นภัยสังคมเพราะมีหลายคนที่โดนแบบนี้ด้วยไปฟังเสียงน้องผู้เสียหายกันค่ะ
ผมสู้แรงเขาไม่ไหวผมก็เลยปล่อยเขาไปก่อนผมก็เลยยอมเข้าไปห้องน้ำก่อนตอนนั้นผมอัดคลิปแล้วคือผม จังหวะที่ผม เดินตามเขาที่เขาเดินตามเขาไปในห้องน้ำเนี่ยผมก็เลยแบบ จังหวะที่เขาเผลออะผมก็เลยแบบรีบผลักเขาออกแบบดึงมือผมออกเอ้ยดึงมือออกมาแล้วก็รีบวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือแล้วก็เรียกรปภให้เพื่อนมาช่วยครับแล้วส่วนตัวเหรอครับก็อยากเอาผิดนะครับเพราะว่า มีหลายคนมากที่ทักมาบอกว่าเป็นคนเดียวกันที่เคยก่อเหตุแต่ไม่มีคนอัดคลิปไว้แล้วก็ไม่มีคนเคยทำอะไรกับเขาเลย
เพราะฉะนั้นอันนี้เราฟังจากมุมผู้เสียหายนะเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาไม่มีใครเคยเอาผิดไงแต่เคยทำกับคนอื่นมาก่อนแต่ผู้ก่อเหตุเขาปฏิเสธว่าไม่ได้ทำเขาก็บอกที่เขาดึงไป
ครับ จะขอไลน์
จะขอแอดไลน์อะไรแค่นี้เลยนะคะสุดท้ายไปไปมาๆก็เลยเอาอย่างนี้แล้วกันไกล่เกลี่ยเลยจ่ายค่าทำขวัญมา
ครับ
ไม่ได้ทำแต่ยอมจ่ายแล้วน้องผู้เสียหายยังเด็กเนาะน้องก็ตอนนั้นยังไม่ได้ปรึกษาผู้ปกครองก็เลยรับเงินมาก่อนแต่ว่าหลังจากนี้จะไปปรึกษาครอบครัวก่อนนะคะว่าจะฟ้องไม่ฟ้องเอาเรื่องยังไงต่อไปแต่ว่าส่วนตัวน้องบอกว่าก็ขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ครับ อืม